สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY วงจรที่ผมถืออยู่นี้นะเขาบอกว่าเป็นไดโอด ทำงานเหมือนไดโอด ก็คือนะจริงๆแล้วมันเป็น มอสเฟต N-chanel ขนานกันสองตัวโดยมี ไอ ซี คอยไดคอยป้อนแรงดันให้ขาเกตทำงานนะครับวงจรก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือมีขา Input สำหรับไฟบวกขาเข้าแล้วก็มีขา Output สำหรับไฟบวกขาออกถ้าเป็นไดโอดก็คือเป็นขาแอโนดกับขาแคโทดแค่นั้นเองครับ ด้านหลังก็ไม่ได้มีอะไรมีรูปสัญลักษณ์ตัวไดโอด ซึ่งก่อนใช้งานก็จะต้องบัดกรีสายไฟให้มันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันดูว่ามันจะทำงานได้เหมือนหรือว่าแตกต่างจากไดโอดทั่วไปอย่างไรบ้างผมจะต่อขั้วแอโนดของไดโอดทั้งสองนะฮะไปที่ขั้วของแบตเตอรี่ ถ้าไบอัสถูกไฟมันก็จะต้องสว่างออกมาแบบนี้นะครับ เนี่ยไดโอดม่วงก็สว่างแล้วครับ โอเคครับเงื่อนไขแรกผ่าน ต่อไปผมจะไบอัสกลับขั้ว กระแสไฟเนี่ยจะต้องไม่ไหลกลับนะครับ เนี่ย ไดโอดม่วงก็สามารถบล็อกกระแสได้เช่นกัน แตะตรงนี้ไฟมา แต่แตะหลังผ่านไดโอดไฟไม่ติด โอเคเยี่ยมครับ ประโยชน์ของการไบอัสกลับมันจะช่วยบล็อกกระแส ถ้าเจอขั้วลบนะฮะก็จะไม่มีทางช็อตกันอย่างแน่นอนครับ ถ้าเป็นสายไฟเดี่ยวๆก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ต่อไปนะผมจะไบอัสตรง ต่อกับโหลดที่กินกระแสประมาณ ศูนย์จุดหกเจ็ด แอมป์นะครับไดโอดตัวนี้มีแรงดันตกค่อมประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสามเก้า โวลต์ ก็ตีว่ามีการสูญเสียพลังงานประมาณ ศูนย์จุดห้า วัตต์ที่ปล่อยเป็นพลังงานความร้อนออกมาครับ ส่วนไดโอดม่วงเนี่ยมีแรงดันตกค่อมอยู่ที่ ศูนย์โวลต์ แล้วก็สวิงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิโวลต์หรือครับเนี่ย เดี๋ยวผมปรับย่านให้มันต่ำกว่านี้แล้วกันครับ เนี่ย ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิโวลต์ ศูนย์จุดหก มิลลิโวลต์ แล้วก็เด้งสลับไปที่หนึ่งร้อยมิลลิโวลต์กว่าๆจริงๆด้วยครับ งั้นแสดงว่าไดโอดตัวนี้นะแรงดันออกมาไม่นิ่งเลยครับเนี่ย ผมวัดแรงดันแบตดูนะก็ไม่ได้ต่ำจนเกินไป โอ้ น่าเสียดายนะฮะ เกือบจะสวยอยู่แล้ว ถ้าผมตีว่ามันมีแรงดันตกค่อมอยู่ที่ สองร้อย มิลลิโวลต์ใช่ไหมครับ กินกระแสเท่ากัน มันก็จะมีการสูญเสียพลังงานประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสาม วัตต์ ซึ่งน้อยกว่าไดโอดเมื่อกี้ประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้าหากมันค้างอยู่ที่ ห้า มิลลิโวลต์อยู่อย่างนั้นนะ ประสิทธิภาพจะดีกว่าไดโอดทั่วไปมากถึง เก้าสิบเก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ โอ้ น่าเสียดายนะ เกือบจะหล่อแบบไร้ที่ติอยู่แล้วเชียว ถ้าเพื่อนๆสังเกตที่หลอดมันก็จะมีการกระพริบเป็นบางจังหวะ ผมเปลี่ยนแรงดันเป็นอะแดปเตอร์ สิบสองจุดสี่ โวลต์ก็ยังไม่หายครับ เพิ่มไฟเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ก่อนแล้ว ก็ยังมีการกระพริบอยู่ดี นี่ก็น่าจะเป็นข้อเสียจุดหนึ่งของไดโอดตัวนี้ครับ ถ้าเทียบกับไดโอดทั่วไป ไฟมาแบบนิ่งๆเท่ๆเลยครับ แต่ชอบที่สุดก็คือตัวมันนะมีการสูญเสียพลังงานที่ต่ำมากผมวัดอุณหภูมินะแทบไม่มีความร้อนออกมาเลยครับ อุณหภูมิร่างกายของผมยังร้อนกว่าอีกครับ ซึ่งต่างจากไดโอดตัวนี้มีอุณหภูมิที่สูงมากครับ แล้วสรุปว่ามันเหมาะสำหรับงานแบบไหน เนี่ยผมมีตัวอย่าง เขาแนะนำให้ต่อเป็นแบบขนานนะครับ จากแหล่งจ่ายหลายๆที่ป้อนให้กับโหลดก็จะได้กระแสไหลไปรวมกันที่เพิ่มมากขึ้นส่วนอีกภาพหนึ่งก็เช่นกันครับ เขาก็ให้ต่อแบบขนานแบบเดียวไปเลย นี่ก็คงจะเป็นจุดเด่นของเขาแหละครับ สำหรับการไบอัสตรง รองรับกระแสได้ถึง สามร้อย แอมป์ ส่วนแรงดันขาเข้า เขาบอกไม่มีการจำกัด โอ้โห โคตรเท่เลยครับ ก็คือเป็นไดโอดที่ป้อนกี่โวลต์ก็ได้เลยครับเนี่ย แต่ในความเป็นจริงก็คือนะฮะ ต้องมีระยะห่างจาก Input และ Output หรือขาเดนกับขาซอส พยายามอย่าให้เกิน สี่สิบ โวลต์นะครับ และรวมไปถึงการต่อกับขั้วด้วยครับ ระยะห่างต้องอย่าให้เกิน สี่สิบ โวลต์ ก็ถือว่านะมันเหมาะสำหรับงานที่กระแสหนักๆ ช่วยบล็อกกระแสไหลกลับได้ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะ ทดลองซื้อมาลองเล่น เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปให้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ